สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะมายำฮอทดอกนะคะ นี่จ้าฮอทดอกอันนี้นะคะ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ แต่ยังไม่ได้ลวกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปลวกนะคะ นี่เลยจ้าฮอทดอกสีสันน่ากินนะคะยำฮอทดอกนะคะ วันนี้ก็จะมีพริก มีมะนาว แล้วก็มีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปลวกฮอทดอกกัน ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็ใส่ฮอทดอกลงไปลวกนะคะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ อย่าลวกนาน แค่ 1 นาที 2 นาทีก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ ก็สังเกตฮอทดอกลอยขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่จ้า นี่เราก็ตักขึ้นเลยนะคะ เราก็ลวกประมาณนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เราไปยำกัน เตรียมกระมังมาเลยนะคะ ใส่น้ำปลาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาเลยจ้า นี่นะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำตาลนะคะ เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่พริกที่เราหั่นซอยไว้นะคะ วันนี้ เผ็ดไหมไม่เผ็ดเดี๋ยวเราจะเติมพริกป่นลงไปด้วยนะคะ คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ เมนูยำแซ่บๆจ้า วันนี้ง่ายๆเลย นี่นะคะ คนไปคนมานะคะ พริกเราก็หั่นซอยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้นำไปตำนะคะ ยำฮอทดอกค่ะ วันนี้ นี่นะคะ น้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่ฮอทดอกที่เราลวกน้ำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่มะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ นี่ ยำกินแล้วก็ไม่เบื่อนะคะ วันนี้ยำฮอทดอกอย่างเดียว วันที่แล้วยำฮอทดอกกับหมูยอนะคะ วันนี้นี่นะคะ เราเติมพริกป่นลงไปได้นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ด เราก็เพิ่มทีหลังได้นะคะ ชิมรสตามที่เราชอบเลยจ้า คลุกเคล้าให้น้ำยำเข้ากันนะคะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายหรือผักชีก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบขึ้นฉ่ายก็ใส่นะคะ วันนี้สมพรใส่ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ นี่เลยจ้า สีสันน่ากินมากๆเลย กินแซ่บๆนะคะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวสวย อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ เราก็ชิมนะคะ ใครชอบเปรี้ยว ชอบหวาน เราก็เติมได้ทีหลังนะคะ ขาดเปรี้ยว ขาดหวานนิดนึงนะคะ เราเติมน้ำตาล นี่เลยจ้า เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ อร่อยๆ เมนูยำนะคะ กินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ เผ็ดๆ แซ่บๆ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า เมนูยำฮอทดอกนี่นะคะ เผ็ดๆ แซ่บๆ น่ากินไหมคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ